สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติวงซีควินท์ วงซีควินท์ เป็นศิลปินวงบอยแบนด์สัญชาติไทย สังกัดค่ายเพลง RS โดยเริ่มแรกค่ายเพลง RS ได้คัดเลือกเด็กหนุ่มนักร้องที่หล่อและหน้าตาดีจำนวน 5 คนเพื่อมารวมตัวกันเป็นศิลปินวงบอยแบนด์ ซึ่งเด็กหนุ่มทั้ง 5 คนก็ได้ฝึกการร้องและการเต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ซึ่งสมาชิกของวงซีควินท์ประกอบด้วยหนุ่มหล่อคนที่ 1 คือ ฟลุ๊ค จิระ ด่านบวรเกียรติ หนุ่มหล่อคนที่ 2 คือ เบส ณัฐพล วีระอนันตวัฒน์ หนุ่มหล่อคนที่ 3 คือ แบงค์ วีระชัย ลีฬหาทร และหนุ่มหล่อคนที่ 4 พิช พิชกาชัย และหนุ่มหล่อคนสุดท้ายคนที่ 5 ก็คือ โยชิ นิมิตนมัสพล สำหรับคำว่า C-Quint ที่เป็นชื่อของวงนั้น ก็คือตัวอักษร C ย่อมาจากบุคลิกลักษณะของพวกหนุ่มหล่อทั้ง 5 โดยฟลุ๊ค จิระก็คือ Chief ความเป็นผู้นำสูง เบส ณัฐพล เป็น Cheer ชอบเล่นกีฬาและมีความร่าเริงสดใส แบงค์ วีระชัย คือ Chic แฟชั่นและเสื้อผ้า พิช กาชัย เป็น Cool ใช้ชีวิตและความรอบรู้ในหลายด้าน และโยชิ คือ แชม คุยเก่ง ยิ้มง่าย และเข้ากับทุกคน สำหรับคำว่าควินท์ มาจากคำว่าควินโต ในภาษาลาติน แปลว่า 5 ซึ่งเมื่อรวมตัวกันแล้วก็คือ 5 บุคลิกภาพของวงซีควินท์ ซึ่งทั้ง 5 หนุ่มหล่อก็ใช้เวลาฝึกซ้อมและทำงานก่อนที่จะออกผลงานชุดแรกในอีก 2 ปีต่อมา วงซีควินท์ได้มีผลงานชุดแรกชื่อว่าซีควินท์ ในปีพ.ศ. 2551 ต่อมาในปีพ.ศ. 2552 เบส ณัฐพล ก็ได้ประกาศลาออกจากวงซีควินท์ ทำให้วงซีควินท์เหลือเพียง 4 หนุ่มหล่อ และในปีเดียวกันนั้น วงซีควินท์ก็ได้ออกอัลบั้มชุดที่ 2 ที่มีชื่อว่า Hybrid และมีเพลงเร็วคือ เพเกิน และเพลงช้าอย่าง อาการนอกใจ และฉันดีไม่พอใช่ไหม และต่อจากนั้นวงซีควินท์ก็เริ่มโด่งดังและเป็นที่รู้จักของแฟนๆมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผลงานเพลง ในปีพ.ศ. 2551 วงซีควินท์ได้ออกอัลบั้มชุดแรกชื่อว่า C-Quint โดยมีชื่อเพลง 5 เพลงได้แก่ 1. ต่อให้โลกหยุดหมุน 2. หน้าไม่อาย 3. อย่า 4. รักแล้วรักอีก 5. บูม ในปีพ.ศ. 2552 วงซีควินท์ออกอัลบั้มชื่อ High Beat มีชื่อเพลงอยู่ 8 เพลงได้แก่ 1. เพเกิน 2. อาการนอกใจ 3. ฉันดีไม่พอใช่ไหม 4. ไม่รักดีที่รักเธอ 5. คิดเจ้าชู้ 6. แฟนกันวันเดียว 7. ทดเวลาบาดเจ็บ 8. ไม่ชอบน่ารัก ในปีพ.ศ. 2553 วงซีควินท์ออกอัลบั้มชื่อว่า C-Quint ที มีชื่อเพลงอยู่ 8 เพลงได้แก่ 1. เกมทายใจ 2. อย่าได้แคร์ 3. คนที่เธอรักกับคนที่รักเธอ 4. รักดีๆ หรือมีน้ำตา 5. ขอบคุณที่อยู่ข้างกัน 6. เจ้าชู้รู้ตัวปะ Pretty Killer 7. ยังเป็นความลับ 8. เจ้าชู้รู้ตัวปะ Remix Version ในปีพ.ศ. 2555 วงซีควินท์ได้รวมศิลปินเพลงมาขับร้องในเพลง Turn Me On รักไม่ยาก โดยรวมศิลปิน 9 MC ได้แก่ โยชิ พีช กราฟ ปั้นจั่น ปั๊ก โด่ง จูน แพน และแอปเปิล และเพลงแพ้แฟนเก่า โดยรวมศิลปิน 4 MC ได้แก่ โยชิ พีช กราฟ และปั้นจั่น ผลงานรายการโทรทัศน์ ในปีพ.ศ. 2553 ถึงพ.ศ. 2555 รายการมอแก๊ง ปีพ.ศ. 2555 ถึงพ.ศ. 2556 รายการปาปายักซี่ โดยมีโยชิและพีช ในปีพ.ศ. 2556 ถึงพ.ศ. 2560 รายการ M in 10 โดยมีโยชิเป็นพิธีกร ในปีพ.ศ. 2557 รายการ สปอร์ต EP โดยมีโยชิและพีช สำหรับผลงานการแสดงสมาชิกของวงก็คือ ฟลุคมีผลงานละครเรื่องเคยรถข่า พ่อตารถขิง ทองประกายแสด ราชินีลูกทุ่ง ผู้ชนะสิบทิศ สาบสาง ผัวชั่วคราว แหวนทองเหลือง เพลิงพ่าย สะใภ้รสแซ่บ สำหรับสมาชิกของวงก็คือพีทมีผลงานละครคือเรื่องน้องเมีย นางมาร และเมียเถื่อน สำหรับผลงานภาพยนตร์ ได้แก่เรื่องม.8 สมาชิกในวงก็คือแบงค์ ผลงานมิวสิกวิดีโอเพลง สมาชิกของวงก็คือโยชิ มีผลงานมิวสิกวิดีโอเพลง ไม่ต้องให้ทั้งโลกรักเรา อย่าบอกว่ารัก Call Me Baby ไม่อยากเป็นแค่กิ๊ก สมาชิกของวง เบส มีผลงานมิวสิกวิดีโอเพลง ตามใจปาก สมาชิกของวง แบงค์ มีผลงานมิวสิกวิดีโอเพลง ใจปลาซิว ไม่อยากเป็นแค่กิ๊ก และผู้หญิงมือสอง ในด้านงานพิธีกรก็มี C-Quint 4D ทางช่องยักษ์ทีวี ผลงานคอนเสิร์ตก็มี C-Quint Dance Attack Concert และ The Idol Battle Concert วงซีควินท์ได้มีผลงานร่วมกันตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ถึงปีพ.ศ. 2557 และสมาชิกในวงก็ต่างแยกย้ายกันไปประกอบอาชีพของตัวเอง ซึ่งวงซีควินท์ก็เป็นวงบอยแบนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รักอยู่ในใจของแฟนๆตลอดไปค่ะ